สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ MCOT DOT NET กับผมพีรพล อนุตรโสตหรือโยแวร์นะครับ เข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังตลาดไอทีก็จะคึกคักอีกหนนะครับ อุปกรณ์ใหม่ที่หลายคนมองไป แล้วก็หมายปองก็คือคอมพิวเตอร์แผ่นๆ หรือว่าแท็บเล็ตนั่นเองครับ สำรวจตลาดแท็บเล็ตตอนนี้มีให้เลือก 3 ระบบหลักนะครับ นั่นก็คือ iOS บน iPad ของค่าย Apple ระบบ Android ของ Google ที่มีทั้งแบรนด์เนมแบรนด์ไทยแล้วก็แบรนด์จีน แล้วก็ 3 คือระบบ Windows ของ Microsoft ครับที่หลายยี่ห้อก็เริ่มผลิตออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาเน้นกันพิเศษหน่อยตรงแท็บเล็ต Windows ที่เพิ่งเปิดจำหน่ายในไทยที่ชื่อว่า Surface ครับ ซึ่งถือเป็นแท็บเล็ตตัวแรกที่บริษัท Microsoft ผลิตเอง เปิดตัวในต่างประเทศไปเมื่อเดือนกุมภานะครับ แต่ว่าเพิ่งเริ่มขายในไทย จุดเด่นภายนอกหน้าจอใหญ่เครื่องบาง มีช่อง USB ช่องเสียบ SD card แล้วก็ต่อภาพออกจอได้ครับ รวมทั้งซื้อฝาปิดที่เป็นแป้นพิมพ์แบบบางๆ เก๋ๆได้ด้วยนะครับผมเดินทางไปขอคำแนะนำจากบรรณาธิการฮาร์ดแวร์นิตยสารคอมพิวเตอร์ทูเดย์ครับ สิ่งแรกที่คุณทวีรัตน์ย้ำให้คนที่เล็ง Surface ไว้ต้องรู้ก็คือตระกูลนี้นั้นมี 2 พวก นั่นคือ Surface RT กับ Surface Pro ครับ บางคนดูราคาแล้วคิดว่าแค่รุ่นสเปคต่ำๆกับสเปคสูงๆ แต่ที่จริงแล้วถือว่าเป็นคนละระบบกันเลยนะครับ RT นั้นเป็น CPU ตระกูล ARM แบบเดียวกับที่แท็บเล็ต Android แล้วก็ iPad เป็นนะครับ ส่วนรุ่น Pro นั้นจะเป็น CPU Intel Atom แบบเดียวกับที่โน้ตบุ๊ก PC เป็นดังนั้นแม้เปิดเครื่องมาหน้าตาจะคล้ายกัน แต่จะมีรุ่น Pro เท่านั้นครับที่ใช้งานโปรแกรมเหมือนใน PC Windows 8 แบบตั้งโต๊ะหรือว่าแบบโน้ตบุ๊กได้นะครับ ซึ่งนอกจากราคาที่เปิดมาจะสูงกว่ายังหนักกว่ากัน 2 ขีด แล้วก็หนากว่ากัน 4 มิลลิเมตรครับ
ก็คงต้องบอกว่ามันเป็น Windows อะฮะเนื่องจากระบบปฏิบัติการมันเป็น Windows เพราะฉะนั้น กลุ่มคนที่น่าจะใช้งานแล้วเหมาะกับมันที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มคนที่ยังอยากที่จะต้องทำงานหรือรันแอปพลิเคชันนะฮะต่างๆที่เคยรันอยู่บน Windows อย่างเช่น Microsoft Office นะครับ อาจจะมีพวก Photoshop นะครับโปรแกรมตกแต่งภาพที่เราเคยใช้งานบนเครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆ พวกนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะมารันบนแท็บเล็ตได้ Surface Pro เนี่ย จะสามารถทำงานได้เหมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปเลย ก็คือเชื่อมต่ออุปกรณ์ เชื่อมต่อแฟลชไดรฟ์อะไรต่างๆ ได้เหมือนกัน เชื่อมต่อปรินเตอร์ได้ รวมถึงใช้งานซอฟต์แวร์ที่เราเคยติดตั้งอยู่บนเครื่อง PC หรือบนเครื่องโน้ตบุ๊กเนี่ยนำมาติดตั้งลงบนตัว Surface Pro ได้เลยทันที ในขณะที่ RT ไม่สามารถทำได้
สุดท้ายก่อนซื้อก็ต้องย้อนกลับไปดูความต้องการใช้งานเริ่มต้นนั่นแหละครับ แล้วเงินที่จ่ายไปก็จะคุ้มค่าอย่างพอเพียงนะครับ ช่วงนี้ไปติดตามพาเหรดไอทีแล้วก็ไอทีเด็ดครับ ผมโยแวร์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องปั๊มปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเรตไอทีค่ะ นี่คือ Street Charge ที่บริษัทมือถือในสหรัฐนำร่องทดลองนำมาตั้งในพื้นที่สาธารณะหลายจุดในนิวยอร์กเพื่อให้ประชาชนมาพักพิงเสียบชาร์จมือถือได้ทันที แถมยังฟรี เพราะเสานี้ไม่ได้ต่อไฟฟ้าค่ะ เขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มีทั้งช่อง USB ให้เสียบ และยังมีหัวต่อมือถือหลายรุ่นไว้บริการ ชาร์จเต็มได้ภายใน 1 ชั่วโมงค่ะ บริษัทรถยนต์วอลโวเริ่มทดลองศึกษาระบบพื้นถนนที่สามารถจ่ายไฟฟ้าให้กับรถยนต์ได้ในตัว มุ่งแก้ปัญหารถบรรทุกขนาดใหญ่ ไม่ต้องใส่แบตเตอรี่ก้อนโตเพื่อให้รถวิ่งระยะทางไกลๆได้ ขณะนี้ได้ลองสร้างถนนความยาว 400 เมตร ไว้วิจัยกันอย่างจริงจัง แต่คาดว่ายังใช้เวลาอีกนานค่ะ
ไอทีเด็ดคลิปโดนวันนี้ ชวนไปดูผลงานการทำสถิติโลกของหอสมุดกลางแห่งเมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันของสหรัฐครับ เขาร่วมกับนักเรียน2คน เรียงหนังสือให้ล้มเป็นโดมิโนที่ยาวที่สุดในโลก เพื่อเปิดกิจกรรมรักการอ่านในปีนี้อย่างสร้างสรรค์และสวยงามครับ เข้า YouTube ไปค้นคำว่า Book Domino ดูกันเลย